เล่นยังไงวะเนี่ย
Oh.
เล่นยังไง
Hello.
เฮ้ย มาแล้วครับไฟกัน โว้
Magic missile.
ไฟกัน
Fireball. Oh.
no ไฟ กัน
Magic missile.
ไฟกันไฟกัน
Fireball.
yeah yeah ไฟโบไฟกันไฟโบ ไฟโบไฟกันไฟกัน ไฟกันไฟกันไฟโบ
Fireball.
โอ้ ไฟบอลหรือไฟกันวะเนี่ยแล้วมันเปลี่ยนอาวุธยังไง เปลี่ยนคำศัพท์ยังไงนี่อะไรอ่ะมันอ่านว่าอะไรวะน่ะแล้วคนไปไหนหมดอ่ะ Magic Missile Ball วู้ฮู้ โคตรเจ๋งคนไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอันนี้อะไร Black hole Black hole Black hole เฮ้ย ได้ยินเสียงคนป่ะ อะไรตึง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 วะ ใครอะ
Freeze.
ไฟ
Freeze.
โอ้ shit Black hole Black hole Black hole Fireball เสียงอะไรวะ ตัวอะไรอะคือใครอะอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูไม่ได้พูดเลย
Fireball.
Black hole Magic Missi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 le Fireball Fireball กูงง
Freeze. Magic missile.
Fireball.
โอ้
Freeze.
นี่ดูครับอุ้ยโดนฟิส
Missile. Blast. Ball.
Magic missile. Fireball.
Blast.
อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอได้ดิ ให้
Hey guys,
yeah
let's do this.
นี่คืออะไรนี่
Yeah, take the golem.
Hey, don't forget to close the door, okay?
E.
Please close the door.
Hey, no, no, no.
แล้วไม่ได้เห็นมีอะไรเลย เพื่อนไปไหนหมดวะน่ะเฮ้ยได้ยินเสียงแบบ
Magic missile.
เอ้ย โอ้เสียวอุ้ยตายอุ้ยเลือดร้อนเลยเหรอ อุ้ยเจ้าก็ใครยิงกันกูใครยิงมาวะ Fireball โดนไปดิ Fish Fish เฟโจฟิกาลาตินเอ็กเพรสโตคาโทนุงไม่โดนสักตัวอันนี้อะไรอ่ะบอโฮบอโฮ บอโฮแบ็คโฮมโฮ อุ้ยอุ้ยเจ๋ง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 โฮม โฮกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
Fireball.
Magic Missile Magic Missile Magic Missile Shadow Fireball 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 โอ้โดนโดนโดน
Fireball.
เฮ้ยอยู่ไหนวะ อะไรวะ Magic Missile โดนเอ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะเมื่อกี้หายไปไหนแล้วอ่ะนี่ไงเพื่อนในนี้ป่ะอันนี้เพื่อนป่ะนี่เพื่อนไปครับไปครับไปครับไปทุกคน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยนี่ไง Magic Missile โดนละล็อกเป้าอยู่
Oh!
Fireball Fireball
Magic missile!
Freeze.
Fireball Fireball
Fireball!
Fireball.
Magic missile!
โฮโฮ
Freeze.
Magic Missile Magic Missile Magic Fireball Fireball Fireball
Divine light, divine light, divine light, divine light.
โอเคโอเคนี่ยึดคืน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 เฮ้ยได้ยังได้ยังได้แล้วได้แล้วสวย ไปครับไปครับตามครับตามครับเดี๋ยวนะมันมีคาถานี่คือคาถาอะไรอ่ะวีเคลม ซิโม ไซโครโลจีเอ็กเพโตคาโทดูโฮ โฮม วูม วม บูม ภูมิฮูม ฮูม Magic Missile Magic Missile Magic Missile
Oh, more mushrooms!
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
Fireball.
Oh, they're here!
โอ้
Magic missile.
Fireball
Oh, I'm coming for you.
ไม่โดนไม่โดน
Iron Blast!
ว้าว
Fireball!
Magic Missile Magic Missile Magic Missile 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 โอ้
Magic missile!
shit ปู วู อ๋อบูมกับ home นี่บูมคืออันนี้อ๋อมันจะ warp มาได้นี่ไงทุกคนโคตรเฟี้ยวเอ้ยทำไมมันมืดแล้วล่ะ มืดแล้วทำยังไงอะซิโกโรบี ไซโคโมจิ ซิมาโนโกรเปเตเอ้ยมีคนโดน โอ๊ย ไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยมึงจะบ้าออกแล้วพอที่กูพูดมันไม่ออก Fireball
Swedish balls. Swedish balls.
Magic Missile Magic Missile Magic Missile
Swedish ball.
Magic Missile
Fireball.
No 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 Magic Missile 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 โอ้ย
Missile. Fireball.
No no Fireball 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 Missile Missile ช่วย
Fireball.
Magic Missile เชยกูโดนแล้ว Fireball Fireball โอ้โห No นารูโตะเนโตนารูโตะเรียกเป็นนารูโตะได้ไหมอีโคเครโบอีโคเครโมอีโคอีโคไลเซอร์ อิเซโบโอ๊ยอ๋ออีเซโบ Magic Missile ไม่โดนอ่ะ Fireball Fireball อ๋อยิ่งสูงยิ่งแรงอ๋อยิ่งเสียงอุ้ยโคตรเจ๋ง Fireball ไม่โดน โฮ
Friendlies, friendlies.
อ้าวโอเคโอเค
Yeah.
Magic Missile
Kill the ones inside the castle.
Magic missile. Yeah.
อยู่ทีม
Yeah.
Fireball
Fireball.
Nice nice.
Oh yeah. Oh shit.
Fire Vessel Baso
Friendly, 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 friendly.
Magic Mist โอเคโอเคโอเค
Yo, we're friendly, bro.
Magic.
They're inside. They're inside.
You sure? You sure? You sure? Very you sure?
Fire.
Just a friend inside.
Fireball Fireball
Magic.
อีเลคิเบโก เอ็กซ์เพโตเอ็กซ์เพโตคาโทโด ไม่ใช่ยิงกู
Let's do this, boys.
Hi
Boys.
มันคืออะไรวันนี้
What the fuck, man?
Bro, what the hell?
Yo,
เอาของท่อนไม้มาวาง โอ้ยของหมดแล้วนี่หว่า
เหี้ยใครขโมยหนังสือกู
Let's go.
เฮ้ยเอากดอะไรวะเนี่ยของหลุดของหลุดกดผิดกดผิด
Nigger ball. Nigger ball. Nigger. Peace.
Fireball. Whoa, whoa, chill, chill, chill.
Kill him. What do you mean kill? We're enemies, bro.
Expecto Expecto
There's an enemy. Fire.
No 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 no
Fireball.
Fireball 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 Fireball
Freeze. What the fuck?
ได้ยินเสียงปะ
Oh.
Fireball
Whoa, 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 where's the slime?
Whoa. Wait, bro.
โอ้ Divine Light
บิงบิง
Divine Light
<laughs>
Divine Light Divine ว้าว
Oh, nice.
ว้าว
Glass.
What the
ขอของหน่อยได้เลยวะเฮ้ยอะไรอะ
Divine light. Whoa.
ดักเลดว้าวดักเลดดักเลดทำไมไม่ได้แล้ววะ ได้ทีเดียวเองวะอู้เอ้า
Bro.
Oh no no no
Fire.
เฮ้ย
Freeze.
เชี่ย
ดักเลด
Dark.
No โดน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  Fireball Fireball เฮ้ยคาถาหมดวะคาถากูอยู่ไหนเนี่ย
Freeze.
ไอ้เหี้ยมีเอียนนี่หว่า
Bye bye. Fireball.
Dark Blade Dark Blade Dark Blade โดนวะโอ้ยไม่โดนกูดีหาจุดตุดเลย Jesus กังฟู Jesus กังฟู No no no. Hi hi hi.
เดี๋ยว
Hello.
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
แม่งโคตรโหดเลยว่ะ
ฝั่งนู้น ดาร์กเลด
Enemy enemy.
ฟีดดาร์กลาเกตดาร์กเลดดาร์กเลด no.
Fireball.
ว้าวดาร์กเลดไม่โดนเกือบโดนโอ้ยสวยโอ้โหสองตัวอ้าว Fireball
เพื่อนนี่หว่า
เม
Fireball
ชิมาคีเมาครีเมาครี Fireball Fireball เมจิมิโซมิโซมิโซ
Fireball.
Fireball ฟีดแคสกดชิป
Magic.
ฟีดฟีดแคสกด Fireball เมจิมิโซ
Fireball.
เมจิมิโซ
Honestly.
Fireball Fireball
Fireball.
Magic Missile Oh shit. Fireball.
Magic missile. Oh.
Nice.
เออเปลี่ยน item มีโอ้โหตก
Hey.
Divine light.
Oi.
What? No no no. Magic Missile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 
เอ้ย enemy.
Fireball.
Magic missile.
Magic Missile Magic Missile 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 โอ้ nice nice Magic Missile Magic Missile Magic เออออกสักที Freeze Freeze Freeze
Fireball.
Quiz Freeze โอ้ยเจ็บคอโอ้ยเชี่ย
Magic missile.
Fireball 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 โอ้ Magic Missile Magic Missile โอ้ยิงไม่โดนใครเลยแม่งเลยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกับเกม
Hit my ball.
Fireball โอเค Magic Missile Magic เออเอาต้องเสียงนี้ Freeze Freeze เอาเช Fireball อยู่ข้างในแน่ๆ มีอยู่อะข้างในมีอยู่อะ Magic Missile Nice.
I can't see shit.
Yeah, so dark.
Fireball.
เฮ้ย Fireball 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 Fireball
Missile.
Fireball.
Magic missile.
Magic Missile
Thunderbolt.
Magic Missile
Magic missile.
Freeze
Magic missile.
Feed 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 เฮ้ย
Hey, yo, you freeze me.
Fireball Fireball
Fireball.
ทีมเดียวกันเปล่า มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเป็นเกมที่มองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นจริง transition
เฮ้ย Magic Missile Magic Missile อ้าว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
Fireball
Fireball.
Magic missile.
เฮ้ย
โอ้ย
What the fuck?
Feed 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 Oh shit
Magic missile. Blast.
What the fuck?
Fireball Magic Magic Missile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  โอ้ยกว่าจะยิงได้ที Magic Missile
Fireball.
Magic Missile Magic Missile
Oh, friendly, friendly, friendly.
อ๋อโอเคโอเคโอเค sorry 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 อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
Thunderbolt.
Fireball.
โอ้ยชิ เจอกูโดนอีกแล้ว
Freeze.
วูมวูม
Magic.
What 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 อะไรวะเนี่ยเอากูอยู่ไหนวะ วูมวูมบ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 ูม บูมโอ้ยปีนขึ้นแบงบนก่อนทุกคนเชื่อกูไม่คิดสวย สวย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  บูม Freeze
Magic missile.
Freeze โอ้เชเชเชแล้วเชแล้วเชแล้วโอ้ Magic Missile
Fireball.
โอ้มันแรงไปเหรอ
Magic missile.
ต้องเบาๆต้องเบาๆต้องเบาๆต้องแบบธรรมดาธรรมดาเนาะ ธรรมดาธรรมดาใช่ไหม Fireball Fireball โอเคโอเคโอเค
Fireball. Magic missile.
เวิร์บ
Freeze Freeze
โอ้
สวย Fireball โอ้ shit
โอ้ย
sorry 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 ทีมเดียวกันทีมเดียวกัน ตกใจหมด เห็นใครเอ้าโชว์โอ้ตายตาเอา
Freeze. Magic missile. Fireball.
no Magic Missile Magic Missile Fireball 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 Fireball
Fireball.
โบ
Magic missile. Fireball.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะอะไรวะ
Freeze.
Magic Missile Fireball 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 สวย
Freeze.
Fireball What shit
Freeze.
Magic Missile Magic Missile
Fireball.
Magic Missile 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 Magic Missile
Missile.
Fireball Fireball Freeze freeze freeze
Freeze.
สวย โอ้โหก็จี
Fireball.
Magic Missile Magic Missile Magic Missile Magic Missile
Magic Missile.
Magic Missile Magic Missile
ตายแล้วนี่หว่า
โอ้ nice
ใช่ใช่ใช่
Fireball.
Fireball
Magic missile.
โอ้ shit กูโดนอีก
Magic Missile.
Fireball.
แล้ว Fireball
Fireball.
Fireball โอ้สวยสวย
Magic missile.
Magic Missile Magic Missile Freeze Freeze Freeze
Magic missile.
Fireball กะไม่กูเล่นแล้วเนี่ย ว้า สวยสวยสวยตรงนี้อ่ะ Fireball Fireball Nice Magic Missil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 e สวย
Bye bye.
โอ้ยมองไม่เห็น
Freeze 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 Freeze
จิบิไซ
Magic Missile
เมจิบิไซเอาทิ้งแล้วกัน
Magic Missile ถึง สวย สวยสวยสวย อันนี้ได้แล้วนี่ นี่เป็นทีมของเราแล้ว Fireball
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้ warp ได้ปะ warp ได้สวย อ๋อ มันมีหลอดพลังอยู่ ถ้าเกิดเราวิ่งมันก็จะเสีย เพราะต้องเดินธรรมดา นี่ไงหลอดพลังมันคือสีฟ้าข้างบนไง Magic Missile
Fireball.
Magic Missile Freeze
Fireball.
แม่งอยู่นี่
Freeze.
Fireball
Magic missile.
โอ้ Magic Missile Magic Missile มาเป็นชุดเลย
Fireball.
เกมอะไรวะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นไงไปติดตามไหมล่ะ คลิปนี้เดี๋ยวผมไปกินน้ำแล้วเจ็บคอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อะไรของแม่งวะเกมอะไรวะเนี่ย